แหมทายไเ้หมดี่นะตรงที่ก็คือให้มันจัดการนั่นเองอันนีกลางเต็นไปนอนเอยหมอเลยเพลอนมากมากท่าที่ขอที่อุจจาระซาวองโพสอังนี้ทอดสายู่ิคเปอดเซก่อนแล้วเนาะให้ควณออกาดมึงวันนี้มึอก่อนเปิดแล้วเปิดหมอล่ะใครเล่ามันต้องปากแดงไว้พี่มันปากดของยาวานมันกระเงตัวด่า แม่เกลียดบาปมันสงลับไปเปล่าว่าเลือกใส่คืนมันบ่เอาไหนบัดตารับเมนูคือออกจากหม้อ ¡Hijo <laughs> បងចា៎ទៅណាអូពីម៉ុំលងម៉ុំ

ปีไหมเดียวปีไหม๋ยวไปให้กมกอปีไหมอ่ะปีแล้วีีเียงแม่ีีปีนะลูกโงนี่กปีมวนี่ไม่ได้ไเป็นดีปีนี้ดีครับนี่คือกูปีแม่ไี่เอาหมดแล้วเหรอ เมือันสงข้ามโลกกูยานอุ้ย้ยชอบเนียกูลหไว้วานอไอ้หั่ตัวเขาแตต้งหัวเขามาตัวก็จไ่หรอนนหรือเร็วขนาดทุกคนตอนนี้มาส่งคำโลกค่ะหรือส่งคำโลกไม่ก้ เขมื่อยเปลือโอ้ยได้เลยเปลือกโอ้ยตกเขามื่อเขามาเต้อาวขอมือต่อติสวยจังเลี้สวยที่อ้าวนงอะไรอีกต้มตัวตีสวยมากัวนี้สวยมากเกี่ยมดจบเอาล้วบ่ ปกติเอาบนดี mm. au, ้ค euh, ืนนังเงียบเงาเถอบะทีนี่ังยบเพีงจบคือเขาเรียกว่าอะเย่เงาแค่ปีหน้าไปเข้าวารกินเราเขิงน้ำขิงแค่ขนาดใหุ้ดปุ้ยยังค่ะอยากให้คนเอาเบิ้แล้วโอ้ยั เฮ <laughs> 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 ้ยเบิดอีดีมาเอาเบิร์ดอะไรติเบิดแล้วเอ้ากู้หน่อยเถอะเบิดแล้ว